สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยนะครับ วันนี้เราพามาชม การดูดทรายกันนะครับ ไอ้เบิร์ด มานี่ดิ อันนี้แถวภาคอ่าภาคกลางนะครับภาคกลางครับอ่างทองอยุธยาบางบานผมว่าน่าจะดูแบบนี้นะครับ เฮ้ยว่าการผลิตทรายเขาผลิตผลิตกันยังไงวะทรายที่เอาไปทำบ้านทำถนนมันทำยังไงวะอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะโค้กไอ้บรรลัยทุกท่านด้วยนะครับ นี่ครับโคมาสุไอ้เบิร์ดขับครับไม่ค่อยได้บลูทูธครับ นี่โคมาสุไอ้เบิร์ดขับอันนี้น่าจะเป็นทรายถมนะครับอันนี้น่าจะเป็นทรายถมนะครับ นี่น่าจะเป็นทรายถม แถวเวิ้งบางบานอ่างทองอยุธยาอะไรเงี้ย น่าจะใช้ตะแกรงแบบนี้หมดนะครับตะแกรงแบบนี้เพราะว่า ทำไมเราใช้ตะแกรงแบบนี้ดูดทราย ฝั่งนู้นน่าจะเป็นทรายละเอียดฝั่งนี้น่าจะเป็นทรายหยาบ ถ้าเลยไปจะเป็นทรายถม ของเราเนี่ย ของเราเนี่ยทำไมไม่ใช้แบบใหญ่โตเหมือนที่อื่นของเราเป็นทรายน้ำลึกไง ทรายพวกนี้ถ้าเราใช้แบบนี้มันจะคัดทรายได้ ซัดไอ้คัดทรายหยาบได้ดี สมมุติถ้า เราใช้แบบโลปั่นแบบว่าใหญ่ๆเลยแบบว่าจะเป็นเครื่องจักรใหญ่ๆเลยอ่ะ แม่งก็จะได้จากพวกทรายถมเยอะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราล้างในบ่อเราน้ำลึกใช่ปะล่ะ บ่อเราบ่อน้ำลึกบ่อหลายปีแล้วน่ะดูเรือดูดครับลำเบ้อเร่อเลยครับ เรือดูดก็จะมีอยู่สาม สามประเภทใหญ่ๆเลยหัวกัดแพดันแล้วก็ท่อหยก มีสามประเภทใหญ่ๆเลยที่เขาเน้นใช้กันนะครับแถวเวิ้งภาคกลางเนี่ย นะครับเรือดูดอันนี้เรือดูดใหญ่มากครับเรือดูดลำนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เนี่ยเรือดูดลำนี้ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆครับ ก็ดูดมาแล้วก็มันก็จะดูดตามท่อมาตามท่อมาตามท่อมาแล้วก็จะปล่อยมา ไอโลตัวนั้นน่ะมันก็จะคัดแยก มันจะมีแคคัดแยกทรายละเอียดแล้วก็มีทรายหยาบมาทรายหยาบมาตรงลงบ่อนี้ใช่ไหมทรายหยาบเนี่ยจะไหลมาลงบ่อนี้ปุ๊บ แมคโครเนี่ยก็จะล้าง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 ให้มันสะอาดให้ทรายมันไม่อมแล้วก็โยนแพ็คขึ้นไปแล้วก็สต็อกขึ้นไป วันหนึ่งก็ได้ได้อยู่ประมาณสัก ห้าสามร้อยถึงห้าร้อยคิว ประมาณนั้นนะเพราะว่าทรายเรา มันมันดูดมานานแล้วเต็มที่ห้าร้อยเจ็ดร้อยคิวนี่ก็หรูแล้วครับ ได้กองแต่ว่าถ้าเป็นทรายถมจะได้เยอะครับเพราะทรายถมจะได้เยอะ ทรายถมจะได้เยอะเนี่ยทรายถมกองพเนินเลยครับ ทรายถมกองพเนินเลยครับดูเป็นไงบ้างไอ้เบิร์ดขับเป็นไงบ้างแหม ไอ้นี่ขับเคลื่อนด้วยพลังสามสิบห้าดีกรีนะครับไอ้แมคโครคันนี้เนี่ยครับขับเคลื่อนด้วยพลังสามสิบห้าดีกรีครับเล่ามาบรรลัยเกิดแล้วครับไอ้คนนี้แหละครับ เล่ามาบรรลัยเกิดนะครับ ไอ้นี่ก็เก่งไอ้เบิร์ดนี่ก็เก่งไอ้เบิร์ดนี่ก็เก่งเช้ามาเนี่ย ของการทำทรายนะ อันดับแรกเลยใช่ป่ะเช้ามานะมันต้องมาสต็อกทรายรวมกองเลย มาสต็อกทรายรวมกองก่อนมาขึ้นกองมาขึ้นอะไรให้เรียบร้อยก่อน อะไรประมาณนั้นครับ รอรถมาซื้อแต่วันนี้ทรายหยาบได้นิดเดียวเองทรายหยาบเนี่ยมันจะได้น้อยมากมันจะได้น้อยมาก อันนี้น่าจะเป็นทรายกลางเลยเนี่ยไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่ แต่ทรายถมที่นี่สวยนะไม่มีอมเลยทรายถมที่นี่สวย ทรายถมที่นี่ทำเป็นละเอียดได้เลยเนี่ยทำเป็นละเอียดหน้ากองนี่น่าจะเป็นละเอียดไอกองหลังน่าจะเป็นทรายถมกองนี้เป็นละเอียดได้ไปทำทรายละเอียดได้ นี่นะครับ มันมันยากไหมมันยากเลยยากเหมือนกันนะครับการการดูดทรายเนี่ยผมว่า เพราะว่าเราหากินในน้ำอะหากินแบบว่ามองไม่เห็นน่ะ หากินแบบมองไม่เห็นน่ะคนเราน่ะหากินมองไม่เห็นนี่ลำบากนะไม่รู้ว่าจุ่มไปกูจะได้ทรายหรือเปล่านะน้ำมันก็แพงนะ น้ำมันก็แพงแต่ของเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรใหญ่อะไรของเรามีเครื่องจักรใหญ่อยู่เครื่องนึงเห็นปะมีตั๊กแตนอยู่อันหนึ่ง ผมซูมไม่ดูไปไหนแล้ววะ อ่ามีตั๊กแตนอยู่อันหนึ่งแต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับไม่ค่อยได้ใช้ครับมีตั๊กแตนเขาเรียกตั๊กแตนครับเครื่องจักรใหญ่อะที่แบบว่าหมุนโอ้โหล้างหลายระบบจัดแต่นี่ล้างเลยดูดมาปุ๊บเข้าโลเข้าโลม้วนลงมาแมคโครล้างเอาใช้ฝีมือแมคโครล้างเอา ทำบ่อล้างเอาบ่อล้างแบบเนี้ยก็จะสมมติทรายไหลลงไปแล้วก็กลับมาล้างให้มันสะอาดให้ทรายไม่อม แค่นั้นครับเราขายลงเรือครับไม่ได้ขายลงตลาดครับไม่ได้ขายลงตลาดนี่ลงเรืออย่างเดียวครับ ลงเรืออย่างเดียวครับ โอเคครับแค่นี้นะครับไอ้บรรลัยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคงด้วยแค่นี้